สวัสดีครับ ใบงานต่อมาก็จะเป็นใบงานลักษณะของการถูกผิดนะครับ คลิกเลือกถูกผิดนะครับ เราไปกันเลยนะครับ Make Interactive Worksheet นะครับ Get Started นะครับ อัปโหลดใบงานมาได้เลยครับ ชื่อว่าใบงานที่ สี่ นะครับ ใบงานถูกผิด นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยครับ คราวนี้ก็จะมีตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อใช้ในการสาธิตเห็นไหมครับ ได้ออกแบบให้ติ๊กเป็นกล่องไว้นะครับ ช่วงไหนใช่ก็ให้ติ๊กเลือกถูกไปเลยนะครับ วิธีทำเหมือนเดิมครับ ก็วาดกล่องขึ้นมานะครับ วาดให้เต็มกล่องอย่างนี้เลย นะครับ แล้วในกล่องให้พิมพ์คำว่า T อ่า T นะครับ I C K แล้วก็โคลอน ถ้าคำตอบถูกให้ตอบ yes คำตอบผิดนั้นให้ตอบ no นะครับ ประพลเล่นเกมที่ช่วยพัฒนาสมอง yes นะครับ อ่า คุณครูสามารถที่จะก๊อปมาได้เลยนะครับ คราวนี้ ครับ ติ๊กให้เป็นขอบสีขาวเนี่ย Ctrl C Ctrl V ลากวางทุกกล่องได้เลยครับ อ่า ต้องลากเป็น อ่า ลูกศรนี้ก่อนนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ อ่า ลากมาเลยครับ ข้อไหนถูกให้เปลี่ยนจาก อ่า ให้ข้อไหนผิดนะครับ ให้เปลี่ยนจาก yes เป็น no ตรงนี้ มารีเอาของสวนสาธารณะไปปลูกก็ผิด ตอบ no นะครับ ตัวนี้ก็ตอบ no นะครับ มาสายเพราะช่วยงานแม่บ่อยครั้งนะครับ แนะนำปิติแนะนำเพื่อนก็ถึงว่าถูกนะครับ ตรงชื่อนามสกุลทำไมครับคุณครู วาดกล่องเฉยๆ วาดไปเลยครับ อ่า ตรงนี้ก็วาดไปเลยครับแฟบ อ่า ตรงนี้วาดไปเลยครับ ตรงนี้เราสามารถวาดพร้อมกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนมันจะไม่กระทบกับตรงนี้ คราวนี้เราไปที่เมนูไหนครับ เมนูที่คำว่า preview ที่สอง อ่า เราทดสอบชื่อก่อน อ่ะ ยังไม่สวยใช่ไหมครับ เล็กไป อ่า นี่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ที่ผมชอบใช้ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนสีที่เราชอบนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะมาชอบเปลี่ยนตรงนี้ครับ ให้มันมนจะสวย แล้วคราวนี้พอถูกใจแล้วก็กด นะครับ apply เพื่อจะให้สามตัวนี้เปลี่ยนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะ มีค่าเหมือนกันหมดแล้ว คราวนี้เราลองติ๊กดูครับ ประพลถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องนะติ๊กได้หมดทุกกล่องแล้วนะฮะ ติ๊กได้หมดทุกกล่อง อ่ะ คราวนี้เราเลือกกล่องที่ ถูกนะครับ ดูก่อนว่าผลลัพธ์เป็นยังไง เรียบร้อยคะแนนเต็มสิบอย่างนี้แสดงว่าเฉลยถูกนะครับ ลองคลิกใหม่ นะครับ ติ๊ก ไปเลย ทุกช่องนะครับ เพื่อจะเทสก่อน อ่า ไม่ต้องใส่ชื่อก่อนนะครับ โอเค แสดงว่าเราเฉลยถูกหมดครับ อย่างนี้ เยี่ยมครับ วิธีต่อมาทำไมครับ ไปที่เมนูที่สาม กด save ใช่ไหมฮะ เหมือนเดิมเลยครับ ตอบ no I want to give ใส่ชื่อเลยครับ อ่ เป็นวิชาแล้วก็ใส่ไปเลยครับ วิชา อะไรครับจิต วิทยานะครับผมก็ไม่รู้ จิตวิทยาจิตวิทยา จิตวิทยานะครับเริ่มเลยแล้วครับสมมตินะครับเป็นชื่อนี้นะครับชื่อวิชานี้แล้วกันหรือว่าจะเป็นใบงานอะไรก็คุณครูก็ตั้งได้เลยนะครับที่จะสื่อถึงตัวที่เราให้เขาทำ worksheet ตัวนั้นกด save ไปเลยครับ จิตวิทยานะครับผมตั้งชื่ออย่างนี้เราคุณครูลืมเอาลิงก์เนี้ยไปให้ผู้เรียนเหมือนเดิมใช่ไหมครับให้ผู้เรียนลองทำผมลองทำเลยแล้วกัน จะได้เห็นภาพนะครับ ผู้เรียนก็มาเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ติ๊กไปอ่าเนี้ย เขาสามารถติ๊กได้เหมือนกันนะครับทั้งหมดอันไหนไม่ใช่ก็ติ๊กออกไป อ่านะครับมีเสียงไอติมมาที่บ้านผมแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับแล้วก็ติ๊กนะครับผมติ๊กให้ถูกให้หมดก่อนสองข้อแล้วก็ผมก็ใส่ชื่อไป เป็นสมศรีบ้าง <coughs> เรียนเก่งมสองทับสองมสองทับหนึ่งเลขที่สอง กด finish กดส่งคุณครูเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เด็กก็จะเริ่มใช้คล่องขึ้นนะครับตรงนี้ <coughs> อ่าสมมติเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่อีเมลของผู้เรียนหรือใส่โค้ดก็ได้นะครับไออีเมลของผู้สอนนะครับ ที่เราได้ใช้ในการสมัครนะครับคุณครูต้องจำให้ได้นะ นะครับหรือเป็นโค้ดที่ให้ดูเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคพอทีนี้เสร็จก็กด send ได้เลยครับ Good luck อ่าเรียบร้อย คราวนี้เราก็ไปดูครับว่า ผู้เรียน ตอบมาหรือยังโอ้มีแล้วนะครับ ปุ๊บดูดิโอ้มาแล้วคุณสมศรีตอบมาแล้วครับสิบเลยนะครับเราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมานะครับ เรียบร้อยครับก็จะเป็นใบงานลักษณะของการติ๊กถูกผิดนะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ